สวัสดีครับเพื่อนๆครับด้วยเทคโนโลยี
Oh my god.
เอไอ สมัยนี้ครับทำให้ภาพนิ่งเก่าๆนะครับ กลับมามีชีวิต ขึ้นมาได้นะครับ ซึ่งผมเห็นเขาแชร์กันมากในแอป TikTok นะครับ ผมเลยอยากรู้ว่าเขาทำยังไงกัน ผมเลย search Google หานะครับ จนรู้ว่าเขามีวิธีทำนะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูนะครับ เขาทำกันอย่างไร นี่เลยครับ เว็บไซต์เนี้ยครับ หรือว่าจะโหลดแอปนะครับ ก็ได้นะครับ ชื่อแอปนี้นะครับ เนี่ยครับ พอเราอัปโหลดรูปลงไปนะครับ มันก็จะทำเป็นภาพ เอ ไอ มีชีวิตขึ้นมานะครับ ซึ่งถ้าเป็นแอปนะครับ เราสามารถทำได้ ห้า รูปนะครับ หลังจาก ห้า รูปก็จะเรียกเก็บค่าบริการนะครับ เราไปดูกันที่เขาแชร์กันนะครับ อันนี้คือภาพขาวดำสมัยก่อนนะครับ ทำให้มีชีวิตขึ้นมาได้นะครับ มันก็หลอนๆน่ากลัวนะครับ โอ้โห อันนี้เหมือนมากเลยครับ ดูสิครับ โอ้โห สุดยอด เอาเว้ย เอาไม่ใช่นี่หว่า คุณหลอกดาวนี่นะ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ